พลญาณกถา ว่าด้วยญาณความรู้ในผล 1075 สกาวาทีถามว่า พระสาวกมีความรู้ในผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระสาวกบัญญัติคุณสมบัติแห่งผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระสาวกมีความรู้ในผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า การรู้ความยิ่งความหย่อนแห่งผล การรู้ความยิ่งความหย่อนแห่งอินทรีย์ การรู้ความยิ่งความหย่อนแห่งบุคคล ของพระสาวกมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระสาวกมีความรู้ในผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า การบัญญัติขันธ์ การบัญญัติอายตนะ การบัญญัติธาตุ การบัญญัติสัจจะ การบัญญัติอินทรีย์ การบัญญัติบุคคลของพระสาวกมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระสาวกมีความรู้ในผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระสาวก เป็นพระชินะ เป็นพระศาสดา เป็นพระสัมมาสัมพุทธะ เป็นพระสัพพัญญู เป็นผู้เห็นธรรมทั้งปวง เป็นเจ้าแห่งธรรม เป็นที่อาศัยเป็นไปแห่งธรรมหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระสาวกมีความรู้ในผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระสาวก เป็นผู้ยังมรรคที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้น เป็นผู้ยังมรรคที่ยังไม่เกิดพร้อมให้เกิดพร้อม เป็นผู้กล่าวมรรคที่ใครๆยังไม่กล่าว เป็นผู้รู้มรรค เป็นผู้รู้แจ้งมรรค เป็นผู้ฉลาดในมรรคหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1076 ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า พระสาวกมีความรู้ในผลหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าพระสาวกเป็นผู้ไม่มีความรู้หรือ สกาวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีกล่าวว่าถ้าอย่างนั้น พระสาวกก็มีความรู้ในผลน่ะสิ พระญาณกถาจบ วรรคที่5จบ รวมกถาที่มีในวรรคนี้คือ 1. วิมุตตกถา 2. อเสขญาณกถา 3. วิปริตกถา 4. นิยามกถา 5. ปฏิสัมภิทากถา 6. สัมมติญาณกถา 7. จิตตารมณกถา 8. อนาคตญาณกถา 9. ปัจจุปันนญาณกถา 10. พละญาณกถา มหาปัณณาสจบ รวมวรรคที่มีในมหาปัณณาสนี้คือ วรรคที่1มีปุคละกถาเป็นต้น วรรคที่2มีปรูปหารกถาเป็นต้น วรรคที่3มีพละกถาเป็นต้น วรรคที่4มีคิหิสะอรหาติกถาเป็นต้น วรรคที่5มีวิมุตตกถาเป็นต้น